เข้าใจยัง ร้องให้ฟังเพลงอ่ะ รักบุญแล้วรักใครไม่ได้ เหนื่อยหรือไทย เพลงอะไร เพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร เพลงอะไร เพลงอะไร
หมอนวด
เพลงหมอนวดไม่มีหรอก เฮ้ย ดอกจำปา ฟังนี้ เขาขอมา
โอ้ ไม่จริงหรอกเพลงเนี้ยนุ่นขอ
พี่รออะไรไหม
เพราะว่าเพลงเนี้ย
บัว
เพราะว่าเพลงเนี้ย
ทำไม หยุด
นุ่นร้อง
ทำไม
จีบเรา ใช่ไหม เพลงนี้ นุ่น
ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ได้ หยุดหยุด
นุ่นมาร้อง
เฮ้ยหยุด
นุ่นร้องจีบเรา
ก็หนูบอกว่าหนูชอบฟังเพลงนี้ <laughs> หนูบอกว่าให้ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย <laughs> ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยสิทีเนี้ย กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งๆจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี ทำไม
ทำไม
แล้วร้องเพลงอะไร เออก็ขอเพลงไว้นั่นน่ะ น้องยิ้มเลย ห้าใบแดงค่ะพี่มะลิขอบคุณค่ะ ฮ่า นุ่นกันเลยอ่ะ หนูจะร้องไปจนถึงตี 2โอเค เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีภารกิจต้องทำ อยากฟังเพลงอะไรกันแน่ <laughs> คู่ชีวิตร้องไงวะ เอาแล้วเชนไปไหนเนี่ย
ติดรอวิชาลืมเพลงนี้ใช่เพลงนี้ถูกต้อง
โอเค ต้องเป็นเพลงที่ ตื้อดื้อดื้อ นิรันดรพี่กันกันขอได้เลยค่ะ
จูบเย้ยจัน ตีเชนไปไหนแล้วล่ะ
โทรหาเลย
บอกว่าจะมา
วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน ถึงจะทำใจ ให้ลืมเขาได้ สนิท ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิต สอนวิชารักจนฝังจิต แล้วก็ปิดพลังทิ้งไป น้ำตาที่ไหล เกิดจากหัวใจที่เหงา รักเพียงชั่วคราวก็สอบผ่านได้ด้วยได้ เมื่อเขาแปลเปลี่ยน ฝึกเรียนวิชาลืมไว้ พอถึงบทตัดเยื่อขาดใย หัวใจกลับไม่แข็งพอ เขาใช้ความหล่อเป็นสื่อล่อตอนมาสอนรัก ให้แค่สูงมายามจากจนน้ำตาคลอ สอนวิชารัก วิชาลืมกับทิ้งติดรอ ผ่านหลายพอสอแค่รอไม่ได้
ได้เลยเรา
เลย วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน
นั่นน่ะสิ
สอบเข้ามหาลัย หัวใจ
ราชภัฏ
ยังไม่ลืมเศร้า แค่ไกลสนิท ก็คิดติดตรึงถึงเขา ใครหนอจะติวช่วยเรา แก้รอสอน วิธีลืม เขาใช้ความหล่อเป็นสื่อล่อตอนมา สอนรัก ให้แค่สูงมายามจากจนน้ำตาคลอ สอนวิชารัก วิชาลืมกลับทิ้งติดรอ ผ่านหลายพอสอแค่รอไม่ได้ เลย วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน สอบเข้ามา หัวใจยังไม่ ลืมเศร้า แค่ ก็คิดไปถึงเขา ใครหนอจะติวช่วยเราแค่รอสอน วิธี ลืม มันปิดการเชิญตรงไหนวะ กำลังร้องเพลงอยู่เลยคนขอขึ้นน่ะ ขอขึ้นกล้องมานั่นน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเพลงมา
หยุด ทุกอย่าง ที่สร้างมา
มันปิดเรื่องใหม่วะ ปิดแบบถาวรอะแบบไม่ให้ใครขึ้นกล้องอะ พี่แนทไปนอนหรือยัง
อยู่จ้า
พี่แนทยังอยู่ นอนหลับเดี๋ยวฟังร้องให้เขาฟังสินอนหลับหรือยังอะ ร้อยช่างความคิด มันแปลว่ารักของเขา
หยุด
เฮ้ยมันปิดไอ้ไปหาค้นหาใน Google ซิว่า มันปิดกะถาวรนะตรงไหน ร้องเพลงให้เขาฟังซิ
หยุด
ใครก็ช่างเนาะตี
หยุด
2ตี 3ไม่นอนเลยนะ
New X
และจำชื่อได้ด้วย
รู้จัก
ไปรู้จักเขาทำไม
รู้จัก
หนูขอเป็นห่วง
เชนเอ้ยตี
อืม
ไอตีก็รู้จัก
ใคร
New X
อ๋อ
เห็นไหม เดี๋ยวแล้วใครเชิญอีก เขารับเอง
ก็เอาเพลงอะไรเพลงเฝ้ารักเฝ้ารอพอร้องให้เขาฟัง
ไม่ ไม่ร้อง
เงียบเงียบ
หยุด โดนรวบ
สถานการณ์น่าเป็นห่วง เอานี่นอนหลับหรือยังเอาไหม ร้อย
ไม่ใช่นี้ หนูก็ลองสิ
หนึ่งช่วย
ไม่เอา
ร้อยฟังร้อยเขาฟังเร็วๆ